โอ้สวัสดิการมาแล้ว เอารับซอยรับซอยแล้วรับกับหน้าแล้วเนี่ยนั่น
เออพี่เอาน้ำไหมครับ น้องไอเจอก็ไม่
โอ้ยเห็นว่าเป็นผู้ชายก็ไม่อยากกินเนาะ
บอกเมียไปล่ะ
โอ้
เหี้ย
บ่าวว่าเดนเฟรน
เชียงยังไงวะนี่
แม่งมึงนักมวยเหรอนักเลงเหรอ
อะไร อะไรไอ้
ต่อไรกลัว
บ่เอาจ้า บ่เอาเก็บมอน
โอ้คุณ เขาจ้างมาเสิร์ฟน้ำได้นี่
เดี๋ยวกูจะไปบ้างไปให้รถเที่ยง กูเป็นหยัง โลกาปกติกูเนี่ย
โอ้ยให้อีกเอาโอ้ยไปเรียกเอาอย่าไปเว่าให้หมู
โอ้ยน้องเดี๋ยวนี้ เอาไอ้น้องนี้ โอ้ยน้องเด้อโอ้ยน้องเด้อ
โอ้ยเนาะ
แม่ไม่ยังไง มานี่มานี่นะ มึงก็เป็นลูกจ้างตลอดชีวิตเลย กลับไปซะ
แม่โคตรแบบ มึงนี่มันเฮียอีหลีจ้ะ
ขวดเลย
มึงจะเป็นลูกชายตลอดชีวิต